ครับเรามา ลองดูการใช้งานของ isperm swine ห้า นะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ในการวิเคราะห์ ข้อมูลคุณภาพของน้ำเชื้อนะครับ ก็จะเป็น ซอฟต์แวร์ที่ใช้กับ iPad mini นะครับ รุ่น ห้า ครับ ซึ่ง เวลาติดตั้งก็จะเห็น ไอคอนรูปหมูที่อยู่หน้าจอ iPad นะครับ Sperm Swine ไฟ ครับ อันนี้คือหน้าตาของ โปรแกรมนะครับ ถ้า จะใช้ในการวิเคราะห์ จาก กล้อง นะครับ ก็จะใช้ปุ่มวิเคราะห์ผล อันนี้เราจะมาดูเรื่อง ข้อมูลที่ วิเคราะห์ไว้แล้วนะครับ ใช้ในการ บันทึกแล้วก็เก็บประวัติการวิเคราะห์ คุณภาพน้ำเชื้อรายตัวนะครับ ก็จะคลิกตรงศูนย์ข้อมูล นะครับ พอเข้ามาที่ศูนย์ข้อมูลก็จะมีประวัติการวิเคราะห์ นะครับ ประวัติก็จะ มีตั้งแต่ ล่าสุดนะครับ ลงไปจนถึง อันแรกสุดนะครับ ที่เราเคยวิเคราะห์ที่ผ่านมา ครับ ซึ่งข้อมูลก็จะมี หลายๆแบบนะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูว่า สิ่งที่มีความแตกต่างกันมีอะไรบ้างนะครับ เราจะเลือกตัวที่ หกสองแปดศูนย์ นะครับ ตัวที่น้ำเชื้อคุณภาพดี มีตัวตายน้อย แล้วก็ความหนาแน่นสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ การวิเคราะห์ เราจะ เฉลี่ยจาก การสุ่มตรวจ ห้า จุด อ่า สี่ จุดนะครับ สี่ จุดของเลน เลนฮะ จะ สุ่มไป สี่ ตำแหน่งนะครับ อันนี้คือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ก็จะเห็น คุณภาพน้ำเชื้อสามารถขยาย เต็มจอ ดูก็ได้นะครับ อันนี้คือดูดูภาพรวม นะครับ ดูภาพรวม แล้วก็ตำแหน่งอื่นๆนะครับ ตำแหน่งที่สอง อันนี้ตำแหน่งที่สองนะครับ จะเห็นว่า ความเข้มข้นนี่สูงมากนะครับ จน ไม่สามารถที่จะประเมินค่าอื่นๆได้นะครับ สังเกตตัวหนังสือสีขาวในในกรอบสีดำ นะครับ ค่าอื่นๆที่อยู่ ด้านบนจะไม่เห็นนะครับ อันนี้คือ การดูเต็มจอ นะครับ ตำแหน่งที่สี่ นะครับ ดูเต็มจอ นะครับ อันนี้ตำแหน่งตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่นะครับ ดูเต็มจอ นะครับ อันนี้คือภาพรวมการเคลื่อนไหว นะครับ ก็จะเห็นว่า ความเข้มข้นของอสุจิที่อ่านได้นะครับ สามร้อยยี่สิบสามจุดสี่สอง ล้านนะครับ ล้านตัวนะครับ ต่อ ซีซี นะครับ ตัวนี้เราให้ค่าความผิดปกติไว้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ สเปิร์มค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์ ทุกตัวนะครับ ไม่มี ตัวที่มีหยดน้ำที่หาง ตัวที่หางกุด ตัวที่สองหัวสองหางไม่มี นะครับ ค่อนข้างจะ เป็นน้ำเชื้อที่สมบูรณ์แบบ นะครับ ก็จะเข้าสู่การคำนวณ โดสนะครับ ที่จะใช้ ตอนนี้เราจะใช้ความหนาแน่นอยู่ที่ สามพัน ล้าน ต่อโดสนะครับ จากปริมาณน้ำเชื้อดิบ สองร้อย ซีซี นะครับ โดยใช้ปริมาณน้ำเชื้อต่อโดส หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้า คำนวณความเข้มข้น ก็จะได้ ยี่สิบสอง โดสนะครับ โดยใช้ extender หรือสารละลาย อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้คือ การวิเคราะห์ที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเด็น การประเมินมาตรฐานของศูนย์ ผลิตน้ำเชื้อ นะครับ ก็จะมี ข้อมูลอ้างอิงย้อนกลับได้นะครับ อันนี้ปิดออกไปนะครับ ไปดูตัวอื่น นะครับ เราจะเห็นว่า ข้อมูลการเคลื่อนไหวจะไม่ได้มีทุกตัว นะครับ เราจะมาดู รายการที่สองนะครับ ดี อาร์ ห้าแปดหกแปด ขีดหนึ่ง นะครับ เป็นการประเมินคือต้องเจือจาง ให้ ให้ มีความหนาแน่นน้อยนะครับ จึงจะสามารถประเมินค่านี้ได้ เราจะคลิกเข้าไปดูนะครับ อันนี้คือ ค่าที่จะอ่านได้ ครบทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ลักษณะของการเคลื่อนไหว นะครับ มีตัวแปรต่างๆ ซึ่งก็คงต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ว่าตัวไหนหมายถึงอะไรนะครับ ทุกตัวจะมีค่า มีชีวิตประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเข้มข้น สี่สิบสาม ล้านต่อ ซีซี นะครับ Progressive ก็คือการเคลื่อนไหวไปข้างหน้า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่าเหล่านี้ก็ คงจะแปลผล เป็นคุณภาพของน้ำเชื้อ นะครับ ซึ่ง รูปแบบ การตรวจนะครับ เราก็จะดู เต็มจอได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้น้ำเชื้อจะเบาบางกว่า นะครับ ขนาด เจือจางให้หนาแน่นน้อยที่สุดนะครับ เพื่อให้กล้องให้ซอฟต์แวร์สามารถทำงานได้ ด้วยการ เซ็นเซอร์จับ ที่ตัวสเปิร์มทุกตัว แล้วก็คำนวณในภาพรวม นะครับ ตัวนี้จะเห็นค่า ทุก ทุกค่านะครับที่เป็นการประเมินคุณภาพของน้ำเชื้อ นะครับก็จะเข้าสู่การ คำนวณโดสเนื่องจากตอนนี้เราคำนวณจากน้ำเชื้อที่ เหลือหลังจากเจือจาง นะครับคิดที่สี่ร้อย ถ้า เอาไป บรรจุนะครับ ปริมาตรหนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีต่อโดสนะครับโดยมีจำนวนอสุจิ สามพัน ล้านตัวต่อโดสนะครับยังจะสามารถขยายไปได้อีก หก โดสนะครับเติมสารละลายไปสามร้อยยี่สิบ นะครับก็จะมีจำนวนตัวอสุจิ ยี่สิบสองพัน ล้าน นะครับอันนี้คือ รูปแบบการคำนวณโดสที่ได้นะครับจากความเข้มข้นของ ตัวอสุจิ การเคลื่อนไหวไปข้างหน้าอัตราการมีชีวิต นะครับซึ่งสามารถที่จะ คำนวณตัวนี้ เลขเหล่านี้ออกมาได้จาก ระบบการ ประเมินผล นะครับจากการเซ็นเซอร์จับที่รูปแบบการเคลื่อนไหวและแปลผลออกมานะครับอันนี้คือ การเจือจาง เพื่อให้สามารถตรวจสอบค่าอื่นได้นะครับ มาดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับอันนี้ตัวล่าสุดที่ประเมินเมื่อวานนี้ นะครับ ซึ่ง ก็เป็นการประเมินน้ำเชื้อ หลังจาก ใส่สารละลายเข้าไปหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับเพื่อที่จะ พิสูจน์หลายๆรูปแบบนะครับตัวนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะ ประเมิน ค่าอื่นได้เนื่องจากมีความเข้มข้นเกิน นะครับ ยังมีความเข้มข้นเกิน นะครับเฟรมที่สามเฟรมที่สี่ นะครับก็สามารถขยายดู เต็มจอ นะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ คำนวณตัวนี้ก็อสุจิมีชีวิต นะครับจาก การสุ่มตรวจสี่เฟรม นะครับเทียบกับจำนวนน้ำเชื้อทั้งหมดนะครับก็จะมีความเข้มข้น ของน้ำเชื้อประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่หก ล้านต่อซีซี นะครับอสุจิมีชีวิตประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคำนวณจาก น้ำเชื้อกับสารละลายที่เติมไปได้เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับโดยมี จำนวนอสุจิมีชีวิตต่อโดส สามพัน ล้าน นะครับปริมาตรต่อโดสหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับจะสามารถ เจือจาง แล้วก็ได้น้ำเชื้อ รวม ยี่สิบสี่ โดสนะครับโดยมีความเข้มข้นของตัวอสุจิทั้งหมด เก้าสิบเจ็ดพัน ล้าน นะครับอันนี้คือรูปแบบการ ใช้ซอฟต์แวร์ในการคำนวณ นะครับ ก็ จะบันทึกไปเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ ใช้งานล่าสุดก็จะมาอยู่ข้างบน นะครับ ซึ่ง เป็นหนึ่งในมาตรฐานของศูนย์ผลิตน้ำเชื้อที่ต้องมีข้อมูล การวิเคราะห์คุณภาพน้ำเชื้อให้สามารถตรวจสอบ ย้อนกลับไปได้อย่างน้อย ห้า ปี นะครับ ซึ่ง ถ้าปีนี้เรา ได้รับการรับรองนะครับ ก็คงจะใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ในการเก็บข้อมูล ซึ่งก็คงสะดวกมากในการที่จะตรวจสอบ นะครับ ซึ่ง ก็จะมีเมนูให้เลือกละตัวนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บเก็บได้อย่างไม่เยอะนะครับ ข้อมูล เบอร์หมูนะครับ เป็นบางตัว นะครับ บางตัวก็วิเคราะห์ไปแล้ว สี่ ครั้ง บางตัวก็เพิ่งรอบเดียวนะครับ อันนี้คือ รายละเอียด นะครับ ส่วนแผนภาพน้ำเชื้อนะครับ ดูแนวโน้มว่า คุณภาพน้ำเชื้อดีขึ้นหรือลดลง จาก ที่เราเริ่มวิเคราะห์ นะครับ ก็คงจะต้องศึกษารายละเอียดในซอฟต์แวร์ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็น อีก เครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่จะ ต้องใช้ในศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐาน ที่กรมปศุสัตว์รับรอง นะครับ ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะครับ ให้เกิดความมั่นใจในการนำ น้ำเชื้อที่ผ่านการตรวจวิเคราะห์ นะครับ อย่างดีก่อนที่จะบรรจุ แล้วก็จำหน่ายให้เกษตรกรนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ครับ